สวัสดีกันนา ซี เก้าสิบ ครับ โดยทาง อี วี Direct ครับเขาบอกว่าเจ้า BYD Dolphin เนี่ยที่จะกำลังจะจำหน่ายในออสเตรเลียเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าในรุ่นของจีนนะครับ แล้วก็อาจจะมีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่า ซึ่งก็ยังไม่แน่นอน
BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับที่จะจำหน่ายในออสเตรเลีย มันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าที่ขายอยู่ในประเทศจีนนะฮะ โดยทาง อี วี Direct นะครับผู้จัดจำหน่ายในประเทศออสเตรเลียก็ยืนยันว่าเจ้า Dolphin น่ะจะมีความยาวมากกว่ารุ่นรถในจีนนะฮะถึง ยี่สิบ มิลลิเมตร ความยาวที่เพิ่มขึ้นมานั้นก็เพื่อรองรับการชนด้านหน้านะครับ เพื่อความปลอดภัยในแบบ เอ็น แคป ระดับ ห้า ดาว ทางบริษัทก็อ้างว่านะครับในการปรับส่วนหน้าใหม่เนี่ยที่มาพร้อมกับจมูกที่ยาวขึ้น และกันชนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เนี่ยก็เพราะสำหรับตลาดออสเตรเลียเป็นอันดับแรก และมันก็จะอยู่ในเวอร์ชั่นของยุโรปด้วยนะฮะเพื่อความปลอดภัยในระดับ Euro เอ็น แคป นะครับ โดย Dolphin นะฮะที่จำหน่ายในออสเตรเลียหรือว่าในยุโรปนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ มันจะยาวกว่าในรุ่นที่อยู่ในจีน สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งความยาวที่ได้มานี้นะครับบอกเลยว่ามันก็จะเสียในพื้นที่ของพื้นที่สัมภาระไป สืบเนื่องมาจากนะฮะความยาวนี้เองที่เพิ่มขึ้นนะครับ มันจะอยู่ในระหว่างเพลาล้อหน้าและล้อหลัง ซึ่งในรุ่นของจีนเนี่ยคุณก็จะได้ในเรื่องของพื้นที่สัมภาระไปแทนที่ความยาว และนี่ก็เป็นภาพสิทธิบัตรนะครับในการเปรียบเทียบระหว่างรถรุ่นในออสเตรเลียและรถในรุ่นของจีนนะครับ คุณก็จะเห็นว่านะฮะระยะยื่นด้านหน้าตัวถังแล้วก็ด้านหน้าล้อหน้านะฮะมีขนาดเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สอง เท่าของรถจีนเลยนะ ส่วนฝากระโปรงหน้ารถนะครับก็จะแบนราบและก็ยาวขึ้นนะฮะเมื่อเทียบกับของจีนนะครับ ซึ่งในการที่มันเพิ่มความยาวขึ้นเนี่ยมันเขาบอกว่าก็จะช่วยในเรื่องของการดูดซับแรงกระแทกเมื่อมีการชนเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นภาพสิทธิบัตรในการเปรียบเทียบนะครับระหว่างรถรุ่นออสเตรเลียและรถที่จำหน่ายในจีนนะว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรกันบ้าง ส่วนทางด้านหลังนะฮะก็ยังมีกันชนที่ยาวขึ้น แล้วก็มียางที่ใหญ่ขึ้น ประตูหน้าและก็ซุ้มล้อใหม่นะครับเพื่อให้รองรับกับด้านข้างของตัวรถนะฮะซึ่งก็ยังคงอยู่ในแนวเดียวกับขอบล่างของไฟหน้าอีกด้วย ส่วนขนาดแบตเตอรี่นะครับสำหรับรถที่จำหน่ายในยุโรปนะฮะจะมีขนาด หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งก็บอกได้เลยว่ารถที่มีจำหน่ายอยู่ในจีนเนี่ยสำหรับ Dolphin ไม่มีแบบนี้นะแบตเตอรี่แบบ หกสิบ กิโลวัตต์ไม่มีนะครับซึ่งในจีนจะมีขนาด สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะฮะซึ่งทาง อี วี Direct นะครับก็ยังไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าแบตเตอรี่ที่จะจำหน่ายในออสเตรเลียเนี่ยจะเป็นรุ่นแบบขนาดไหน แบตเตอรี่ขนาด หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับในการทดสอบของ ดับเบิลยู แอล ที พี นะฮะซึ่งก็เป็นของยุโรปนะครับมีค่าความจริงมากกว่าของ ซี แอล ที ซี ของจีนแน่นอนครับมันมีระยะทางที่วิ่งได้สำหรับ Dolphin คันนี้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับสำหรับ BYD Dolphin คันนี้นะฮะก็คาดการณ์ว่าจะมีการจำหน่ายในออสเตรเลียภายในปีนี้แน่นอนครับ สองพันยี่สิบสาม